สิงห์บลูตั้งค่าตัวติโม แวร์เนอร์ให้เรอัล มาดริด สโมสรเชลซีได้ทำการยื่นข้อเสนอราคาค่าตัวของติโม แวร์เนอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมนีที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้แวร์เนอร์ที่ย้ายมาจากแอร์เบไลซิกมาร่วมทีมเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ล่าสุดเชลซีต้นสังกัดได้ยื่นข้อเสนอราคานักเตะรายนี้ให้กับสโมสรเรอัล มาดริดแชมป์ลาลีกาสเปนแล้ว อย่างไรก็ตามแวร์เนอร์ช่วยให้เชลซีคว้าแชมป์ในรายการแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลแรกของเขา แต่ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจบสกอร์และเขาก็พยายามดิ้นรนที่จะยึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของทูเคิล แต่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แวร์เนอร์ทำผลงานไม่ดีเท่าที่ควร จึงเป็นได้แค่ตัวสำรองและไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนาม หลังจากการมาของราฮีมสเตอร์ลิงที่ย้ายมาจากแมนซิตี้ จากรายงานระบุว่าแวร์เนอร์แข้งวัย ยี่สิบหก ปีต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์และตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอดีตสโมสรแอร์เบไลซิกรวมถึงนิวคาสเซิล ด้านสื่อสเปนตีข่าวว่าเชลซีได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขายนักเตะรายนี้และมีการเจรจากันผ่านตัวแทนที่เกี่ยวข้องสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้โดยเรอัล มาดริดก็ยังคงกระตือรือร้นที่จะเสริมทัพนักเตะให้เป็นตัวเลือกของคาร์โล อันเชลอตติก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลงโดยมีรายงานระบุว่าข้อเสนอครั้งนี้ของแวร์เนอร์จะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท